เคยได้ยินเรื่อง golden ratio ไหมความสมส่วน ถ้าหน้าเป๊ะในอุดมคติคือจะเป็นอย่างนี้ คือแบ่งเป็น 3 ช่วง หน้าผากมาถึงคิ้ว คิ้วมาถึงช่วงนี้ เท่าๆกัน จากช่วงจมูกมาถึงปลายคาง เหมือนหัน 3 แล้วเท่ากันนะคะ ซึ่งเป็นที่มาของวันนี้ว่าเราจะเลือกแต่งหน้าแนวเข้มแนวหวาน เพราะการแต่งแนวเข้มหรือแนวหวานตาเข้มหรือตาหวานนะคะ มันมีผลกับว่าอะไรดวงตาเราเด่นไหมทุกรูปหน้าล้วนมีเอกลักษณ์ มีเอกลักษณ์ในตัวเองนะคะ มีจุดเด่นในตัวเองนะคะ ข้อที่ 1 ดูว่าบนใบหน้าของเราในขณะที่ยังไม่แต่งหน้า จุดที่เด่นที่สุดอะที่เวลาคนมองมองไปที่ช่วงบนหรือช่วงล่าง ถ้าดูรูปนางแบบคนนี้บนใบหน้าส่วนไหนเด่นสุด ช่วงบนหรือช่วงล่าง ช่วงบนเห็นไหม เมื่อก่อนครูก็รู้สึกไม่ชอบหน้าผากตัวเองไว้ผมม้าตลอดค่ะ เพราะอะไรคะพอรู้สึกว่าหัวเถิกไม่ชอบหน้าผากตัวเองนะคะ แต่อ้าวหลังๆ พอไปรู้จากเพื่อนว่าอะไร เขาไปฉีดเพื่อนเล่าให้ฟังว่าไปฉีดเสริมหน้าผากมา แล้วจากที่เขาไม่เถิกอ่ะเขาต้องไปถอนผมไรผมเพื่ออะไร ให้เถิกเพราะอะไร ไม่ใช่แค่แฟชั่นแต่กลายเป็นโหงวเฮ้งร้อยล้าน พอทำไมคะ ช่วงบนคนไปโฟกัสที่ตรงนี้เด่นที่สุด ถ้าอยากให้จุดศูนย์กลางคือตรงนี้แปลว่าอะไร เราต้องดึงความสนใจช่วงนี้ลงมา ทางเลือกมีอยู่ 2 ทางข้อ 1.1 ก็คือแต่งตาเข้มเพื่อดึงโฟกัสลงมาให้อยู่ตรงช่วงตาค่ะ หรือทางเลือกที่ 2 ค่ะ คือปิดผมม้าลงมานั่นแหละแบบที่ครูเคยทำนี่เลยเป็นสาเหตุว่าถ้าแนวเข้มๆ ตาเข้มๆ smoky eyes คืออะไร คนที่คนโฟกัสช่วงบนเยอะ คราวนี้หลายคนก็จะถามว่า แล้วทำไมเรามักจะเห็นแบบสาวแบบฝั่งเกาหลีเนี่ย เขาแต่งตาอ่อนๆล่ะคะ ไม่เสมอไปนะคะทุกคนไม่บางคนก็อาจจะเข้ากับแนวแต่งตาเข้มๆก็ได้ ดูตัวอย่างผู้หญิงคนนี้ แต่งแบบซ้ายหรือแต่งแบบขวาแล้วเรามองตาเขามากกว่ากันใช่ทางขวาไหมคะ เขาแต่งเข้มเพราะอะไรคะ ดึงสายตาขึ้นไปให้อยู่ตรงช่วงตาไม่ให้หนักช่วงล่างมากเกินไป เพราะฉะนั้นที่เราเห็นเขาแต่งแล้วออกมาสวยพอดีอะนะจริงๆแล้วเขาแค่รู้จักรูปหน้าตัวเอง แล้วรู้เทคนิคการแต่งอะว่าจะเน้นตรงไหนให้ออกมาเหมือนแต่งออกมาแล้วดูสมส่วน ซึ่งเราก็เป็นแบบนั้นได้เหมือนกัน โอเคเปล่านะ ทุกใบหน้าทุกทรงหน้ามีเอกลักษณ์ในตัวเอง โอเคไหมเสาร์ที่ 25 แต่งหน้าผิวออร่า ครูจะพาหาสี แต่งหน้าที่เข้ากับโทนสีผิวไม่ว่าสีตา สีลิป แล้วก็สีเนี่ยแก้มนะคะ วันเสาร์นี้นะคะ